ณปัจจุบันนี้เนี่ยคือเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยก็คือพิสูจน์แล้วว่าเป็นเรื่องจริง
ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ถามมาเกิดในครรภ์มีใครไปตั้งทฤษฎีไหมจริงหรือไม่จริงแล้วกลุ่มเกิดในไข่มีไหมแล้วมีเฉพาะไทยเหรอมีเฉพาะประเทศนับถือพุทธเหรอไก่ที่บราซิลไม่มีเหรอไก่ที่แอฟริกาใต้เกิดในไข่หรือเปล่า
ครับ อืม เออ หลวงพ่อครับมีคำถามจากทางบ้านนะครับ
เตรียมพร
เป็นคนศึกษาธรรมจริงๆอ่ะเขาบอกว่าในบทสวดสัพพปฏิทานคาถา ก็คือเรื่องของการแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล มีสัตว์อยู่ในภูมิทั้งสามนรกสวรรค์มนุษย์กำเนิดทั้งสี่นี่หมายถึงอะไรขันธ์ห้านี่คืออะไรการท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ก็ดีภพพวกนี้คืออะไรแล้วก็มันมีอยู่จริงหรือเปล่า
เป็นคำถามที่หลายคำถามอยู่ด้วยกันคำถามเหล่านี้ผู้ปฏิบัติที่มุ่งความหลุดพ้นเลยนะ
ครับ โอ
ไม่ใช่แค่รู้เฉยๆไม่ใช่รู้เพื่อไปสอบอะ
้ คือไม่ได้หมายความว่าคือรู้เพราะว่าแค่อยากจะมีความสุขที่ได้รู้มันไม่ใช่อย่างนั้นแหละ
หลวงพ่อก็ไม่รู้ว่ามีวัตถุประสงค์ลึกล้ำขนาดไหน
เขาบอกว่าเขาเป็นแฟนแล้วก็ดูรายการ มาเป็นประจำนานมากแล้วหลวงพ่อ
อ่า วัตถุประสงค์ของพระพุทธเจ้าเนี่ย
ครับ
เพื่อนำไปปรับปรุงตัวเองแก้ไขตนเองเพื่อให้เกิดความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง
อืม
ต้องการปฏิบัติธรรมเพื่อความหลุดพ้นประมาณนั้นเลย
อืม
จุดหมายปลายทางของความรู้ระดับนี้
นั่นแสดงว่าคือคำถามทั้งหมดเนี่ยถ้าในพระไตรปิฎกก็มีคำตอบแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะไปศึกษาเรื่องนี้จริงๆก็หมายว่าคือคุณต้องพร้อมที่จะไปทางที่จะบรรลุธรรมเป็นเรื่องเป็นราวแล้ว
เรื่องธาตุเรื่องขันธ์เรื่องอายตนะเป็นเรื่องภายใน
ครับ
หมวดนี้พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระอภิธรรมปิฎก
แปลว่าอะไรหลวงพ่อ
เป็นการเรียนเรื่องธรรมะชั้นสูงอธิบายสั้นๆนิดนึงโครงสร้างคำสอนเนี่ย
ฮะ
มีสามหมวดหมวดแรกก็คือหมวดกฎกติกา ที่อยู่ร่วมกันในสังคม
ครับ
เรียกว่าพระวินัยหมวดที่สองเรื่องราวที่เกิดขึ้นภาษาอังกฤษคือสตอรี่
ครับ
เรื่องประวัติศาสตร์เรื่องบุคคลสถานที่อันนี้เรียกว่าพระสูตร
อื
ทีนี้ที่ไม่เกี่ยวกับกฎระเบียบที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องราวเป็นธรรมะล้วนๆเรียกว่าพระอภิธรรม
ม ครับ อ๋อ
เหมือนที่ท่านผู้ถามถามเมื่อสักครู่ว่ากำเนิดทั้งสี่
ครับ
กำเนิดทั้งสี่ก็คือเกิดในครรภ์
อืม
เกิดในไข่
ครับ
เกิดในที่สกปรก
อืม
เกิดผุดขึ้น
อย่างนั้นผมถามเป็นแบบง่ายๆได้ไหมหลวงพ่อว่าอย่างเมื่อกี้บอกมีสี่อย่างเนี่ยถ้ามองอีกมุมหนึ่งณปัจจุบันนี้เนี่ยคือเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยก็คือพิสูจน์แล้วว่าเป็นเรื่องจริง
ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ถามมา
ครับ
เกิดในครรภ์มีใครไปตั้งทฤษฎีไหมจริงหรือไม่จริง
อืม อืม
แล้วกลุ่มเกิดในไข่มีไหม
อืม
แล้วมีเฉพาะไทยเหรอมีเฉพาะประเทศนับถือพุทธเหรอไก่ที่บราซิลไม่มีเหรอไก่ที่แอฟริกาใต้เกิดในไข่หรือเปล่า
เออ มีเกิดในครรภ์เกิดในไข่
อ่าแล้วเกิดในที่สกปรก
ก็คือเช่นพวก
หมู่หนอน
โอ
นี่แหละไวรัสโค้โรนานี่แหละคือในที่สกปรกในที่ที่แบคทีเรียพวกนี้
คือถ้าเกิดเห็นซากศพมาปุ๊บเนี่ยสักพักมันมีหนอนมันมาเอง
มีเลยมีเลยเกิดเลย
และอันที่สี่หลวงพ่อ
เกิดผุดขึ้น
แปลว่าอะไรฮะ
อ่าเกิดผุดขึ้นคือไม่มีอยู่ในครรภ์ไม่ในไข่ไม่ในที่สกปรกอ่ะเป็นเทวดาเป็นพรหม
โอ้
เป็นเปรตเป็นอสุรกายนี่คือผุดขึ้นเลย
คือพวกนี้ไม่ตั้งท้องไม่อะไรมามาเลย
ไม่ มาเลยเกิดฟุบเลย
เหมือนกับที่บอกว่าเป็นผีนั่นใช่ไหม
อ่านั่นเป็นศัพท์ภาษาไทย
อ่าพอเข้าใจแล้ว
อันนี้คือคือกำเนิดสี่อ่ากำเนิดสี่
อ่า
อยากฟังหลวงพ่อโกวิทยาวๆแบบไม่ต้องพึ่งอินเทอร์เน็ต ใช้วิทยุธรรมะทำไมสะดวกกว่า สั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ หก สาม แปด เก้า สี่ ห้า หก หก หก